ครับนอกผับครับ
อ๋อข้างนอกผับ แล้วข้างนอกอย่างอื่นก็ได้
มันหัวแดงนะไอ้ดับมันหัวแดง
เสียงแม่ ดีนะไม่ใช่หัวแดง
ตามหาคนชื่อดับอะครับตามหาคนชื่อดับแฟนเขามาหาไง ใช่ใช่ ผมบอกมึงแล้วใช่ โอ้โทรหามันเป็นร้อยสายแล้วมันไม่รับสายเนี่ย
พี่
ใช่เหรอพี่มันไม่รับสายเหรอพี่ดาบอ่ะ
ฮะ
พี่ดาบไม่รับสายเหรอ
ไอ้ดะ ใช่ใช่ใช่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่
เปลี่ยนชุดตรงไหนอ่ะเปลี่ยนชุดก่อน นี่ไงเดี๋ยวเอ้ยจำได้เหมือนกัน
แล้วสรุปสนใจไหม
อะไรนะครับพี่
สนใจต่อนอกผับไหม
ข้างนอกเหรอครับไปไหนครับพี่
แต่ไปหาขับรถเล่นเดินเล่นทำความรู้จักกันอะไรเงี้ย
คุณจวน
ข้างนอกเหรอพี่
ใช่ไม่สนใจเหรอ
ดับบ้างไหมอะ
ทำความรู้จักกันมากกว่านี้อะไรเงี้ย
เพราะว่าแจ็คกี้คนที่ชื่อแจ็คกี้มันมีด้วยเหรอคนที่ชื่อแจ็คกี้ผมใช้ผมสีน้ำเงิน
ไปจะพาผมไปไหนครับพี่
ไม่
พี่
นายอะต้องพาเราไปเราไม่มีรถ
ไม่รู้อ่ะเขาบอก
ผมไม่รู้ว่า
ฮัลโหลครับติดอยู่ในห้องครับ ฮัลโหลติดอยู่ในห้องครับโอ้โห ไม่มีใครช่วยเหลือ
เดี๋ยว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 
ติดอยู่ในห้องครับช่วยหน่อย <gasps> แม่มาตามเลยเหรอ พี่แม่มาตาม โดนตี โดนตีแน่เลย เฮ้ย หวัดดี หวัดดีฮะ เอา
ใช่ปะเนี่ย
ครับ ครับผมครับพี่
คน
ครับพี่
ไม่ได้ยินเลยพี่
ไม่หายครับอยู่เนี่ยครับพี่
ไม่ได้ยินเลยนู่นบน อันโน้นเลยแปลว่าไม่ได้ยินนะอันเนี้ย
ชื่ออะไรนะลืม
ผมอ่ะครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ชื่อเอ็มครับ
ไปทำอะไรมา
ครับไปทำงานมาน่ะ
ทำงานในนี้อะนะ
ใช่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
เป็นอะไรทำงานเป็นอะไร
พนักงานเสิร์ฟ
พนักงานเสิร์ฟอะไรมีแต่บาร์โฮสทั้งนั้นน่ะทำงานในเนี่ย
ผมเป็น
ม้ารู้แล้วฟ้องม้าหมดแล้ว
พนัก เอา
โดนแน่
เอาฟ้องได้ไง เอา
ก็ม้ารู้
ฮาร์ดพี่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟมา
พี่ฮาร์ดดีครับ
อ้าว ไม่ใช่ฮาร์ด
สวัสดีครับ
ไม่มีอ่ะ พนักงานเสิร์ฟอะไรมีแต่บาร์โฮสทั้งนั้นน่ะทำงานในนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมพี่ฮาร์ด
ใช่ครับ
เห็นไหม
คิดถึงไหม พี่
ไม่ต้องมาพูด
อ้าวคืออะไร คิดถึงไหม
ไม่ต้องมาพูดหรอก ไม่คุยด้วยแล้ว
เอา
ไม่ต้องมาใกล้ด้วย
เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ยดาวมานี่เดี๋ยวผมช่วยง้อนายเราเอางี้ เดี๋ยวเราไปคุยที่อื่นไหมครับ อันนี้ตรงนี้คนเยอะ
เดี๋ยวรอม้ามา นี่ไงม้ามาแล้ว
ไอ้รับเองมาทำอะไรที่เนี่ย
แจ็คกี้เหรอ
ใช่ครับ
ดีครับ
ทำงาน
มาเลยครับ
เดี๋ยวเรียกพี่
ทำงานอะไร
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ฮาร์ดหนูก็นึกว่าพี่ฮาร์ด
อะไรนะ
คือเขาเบอร์ครับเมื่อกี้เขาเจอผู้หญิงเยอะไปหน่อยครับเพราะน่าจะเบอร์
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ไม่มีม้าเด็กเสิร์ฟที่นี่อ่ะมีแต่บาร์โฮสมา
อ้าว เป็นเด็กเสิร์ฟมาเชื่อกันหน่อย
จะเดินไปไหนจะเดินไปไหนเดินกลับมานี่
แล้วแต่พี่เลยครับ
Energy Drink หมดแล้ว
โอเคครับเจอกันครับ
ครับ
แล้วเราอยากรู้ว่าใครที่ชื่อแจ็คกี้ผมน้ำเงิน
เอ้า
ฮะทำไมเหรอครับ
บอกกับชมพู่มาแบบ
เดินมาได้ไงอ่ะ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
ขอบคุณครับพี่
เขาบอกชมพู่มาไงว่า
กาแล็กซี่เกียร์เอ็ก
ดับเป็นบาร์โฮส
2 เดือนขอบคุณนะ
ก็เลยถามว่า ใครเป็นคนบอกว่า
ขอบคุณนะครับ
ชื่อแจ็คกี้ผมน้ำเงิน
ไม่รู้ครับผมสีทองอ่ะ เฮ้ยเจ๊ไม่ดิเจ๊เร็วเฮียลีลาว่ะมึงอ่ะ
ใช่คนเดียวกันเหรอชมพู่มานี่ชมพู่
หนู
มาดิดับมามามา
เอ้าเหรอพี่นานิโน
เขาเป็นกุ่นเป็นปีเป็นกองเลย
เปิดประตูให้อ่ะ
เขาไปไหนผับอ่ะเพื่อน บอกมันดิเพื่อน
อะไรนะ
บอกบอยดับเลย
ใครไอ้ดาบอะเหรอไอ้ดาบเป็นไรอ่ะ
เออ บอกมันดิเพื่อนบอกมันดิ
เป็นไรแบบ
ว่าไง
เพื่อน
มีอะไรแบบมีอะไร
ว่าไง
ดับเดี๋ยวนายก็มอบเลยเพื่อนนายมอบเลยเดี๋ยวนายต้องมาขอโทษน้องเขาเพื่อนแต่ว่า
อ๋อ
นายนายนายจะ นายจะโดนตรงนี้เลยเหรอเพื่อน
โดนตรงอื่นดีกว่าเพื่อน
อะไรวะ มันโดนด่าเรื่องอะไรไอ้ดาบ
เฮ้ยลงรถดิน้องกรรมกรลงดิน้องชาย
ด่าเรื่องอะไรเพื่อน
รอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่คือดับมีแฟนไงใช่ปะดับแฟนนายปะที่มาตามนายอะ
อ๋อ อ่าแล้วไงต่อแบบมิน
น้องสาวผมอะเป็นแฟนนายปะ
เอา
แล้วไงต่อแบบคือ ด่าดับเหรอ
ไม่รับโทรศัพท์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
ขึ้นมาดิ
เอา
คือดับอะไอ้ดับมึงหูหนวกปะวะไอ้ปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูตบบ้องหูเลยสัตว์
ว่าไงเพื่อน
กูตบกับหูเบี้ยวเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ไปไหน
หูอื้อเหรอไอ้เหี้ยบ้า
เดี๋ยวอันนี้จะไปทำงานแก๊งใช่ไหมหรือว่ายังไง
อะไรนะ
เออไม่ครับเดี๋ยวไปคุยครับคุณม้าไปคุยไหม
คุยที่ไหนอ่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมส่งจีให้
โอเคโอเคเดี๋ยวเรารอชมพู่แป๊บ
งั้นเดี๋ยวผมส่งจีให้นะครับ
โอเคครับ ชมพู่มานี่มา
ดูซื้อรถอะไรก็ไม่รู้โอ้ ซื้อรถดูพี่แซดซื้อรถมา1 ล้าน
ไปละ
โอ้โหตาลาย ตาลายเกิน มามีชัดเจอเจอเดดเดดเดดมามีชัดเจอเจอเดด คนใจร้าย
โต ปะ
เนี่ยพี่แซดตรงเนี้ยน่าทำเป็นอะไรทำงานเนาะ เนี่ย
ดับนายส่งจีให้ม้านายแล้วเพื่อน
คุยด้วยเขาบอกว่าไม่คุยด้วยอ่ะโอ้โห อะไรอ่ะ โคตรสวยอ่ะตรงเนี้ย น่าทำเป็นตกปลาอีกอันนึงเนาะปลาน้ำจืดอ่ะอันเนี้ย กูไม่เอากูไม่เอาดอก
ดับส่งจีดิดับเพื่อนดับ
ส่งแล้วครับเพื่อน